การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดกิจกรรมฟื้นฟูระบบไฟฟ้าภายในครัวเรือนหลังน้ำลดพร้อมมอบถุงยังชีพจำนวน 700 ชุดให้กับประชาชนผู้ใช้ไฟที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเมืองสุโขทัย อำเภอศรีสำโรง และอำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย โดยมีนายประเสริฐใจเจริญทรัพย์ ผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 ภาคเหนือ จังหวัดพิษณุโลก พร้อมคณะผู้บริหาร และพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดย PEA ได้เข้าดำเนินการปรับปรุงเปลี่ยนอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านเรือนของประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม พร้อมระดมทีมฟื้นฟู แก้ไขซ่อมแซมระบบไฟฟ้า อาทิ เต้ารับ สวิตช์ไฟฟ้า สายไฟฟ้า หลอดไฟฟ้า เพื่อความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าของประชาชนในพื้นที่ประสบภัย
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็อยู่เคียงข้างกับพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ ถ้าที่ไหนมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดอุทกภัยน้ำท่วมอะไรเงี้ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ยินดีที่จะเข้าไปดูแลทั้งเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ไฟและเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคที่บรรเทาเดือดร้อนพี่น้องประชาชนทุกคนครับ